อ่ะมาดูอันนี้อันนี้หนึ่งในลูกค้าผมโอเคไหม อยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมวิเคราะห์เขาให้ดูครับ อ่ะอันนี้มองในมุมชื่อนี้นะแต่ถ้าวิอ่าอาชีพเขาวิชาเขามันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง โอเคป่ะนี่มันใช้ชื่ออะไรวะ Inspire Life โอเค อ่ะ Inspire Life ครับ ดูนะ คำว่า Life สามหนึ่งแปดห้าโอเคป่ะ ถ้าคุณมองในความหมายของโหราศาสตร์ใช่ไหม แปดห้าคือเป็นพวกชอบลงทุนใช่ไหมใช้ความรู้เสร็จแล้วก็ ไปทำอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์หรืออะไรที่มัน อยู่ในอากาศ มองมองแบบนี้นะมองแบบว่าอยู่ในอากาศคือ เลขห้าคือความรู้ใช่ไหม เลขแปดคือ ออนไลน์ ความเทาๆหรืออะไรก็ว่าไปเป็นราหูอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็คือการลงทุนใช่ปะ ความรู้กับการลงทุนอ่ะแล้วเกิดอะไรขึ้น ช่องเนี้ย เขาเป็นพวก สายให้ความรู้ครับ ให้ความรู้ในการลงทุนในการทำอะไรก็แล้วแต่ในการ คุณจะไปเทรดยังไงหรืออะไรก็ว่าไปแต่เนี่ย มันบังเอิญไหม เออแต่ในตัวชื่อจริงเขาอ่ะมันเป็นอีกแบบนึงนะชื่อจริงเขามันจะไปอยู่ในคลิปอื่นที่แบบชื่อเทวดาเทวา เออแต่นั่นไม่ใช่แต่นี่คือ คือชื่อช่องมันก็เป็นแบบนี้มันแบบบังเอิญมันระบุมาแบบนั้นนะ แต่ถามว่าในมุมเขาจะเจออะไรครับในมุมเขาก็จะเจอ อ่ะ เขาจะเจอเลขที่เขาไม่ถูกโฉลกเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอุปสรรคเกิดขึ้นจากการที่ หาความรู้มามันแล้วแต่คนไง เพราะฉะนั้นมันก็เป็นคนละแบบอย่างวันก่อนเขาก็เพิ่งมาอัปเดต คือเหมือนกับว่าเขาจะเป็นรุ่นแรกๆของผมที่แบบว่าช่วยให้หลุดคดีหรืออะไรก็ว่าไปนึกออกปะ ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ ในรุ่นแรกๆผมได้แค่เบอร์โทรศัพท์ พอผ่านผ่านมา ผมเปลี่ยนไปเริ่มไปอ่าน ชิ่งไปชิ่งมาได้ชิ่งไปชิ่งมาคือสมมุติผมมองเขาผมมองคนที่เข้ามาทำอะไร มองแฟนเขาอย่างเงี้ยทำไมถึงใช้เงิน ชี้คอนเขาเรียกว่านะ F ตลอด เพราะว่าเบอร์พอมองไปเบอร์ผู้หญิงเห็นเป็นเรื่องเงินแล้วก็เป็นศัตรูการเงินเพราะฉะนั้นมันก็จะ F ตลอด ก็เลยมาอัปเดตอัปเดตใหม่ผมบอกว่าเฮ้ยระบบที่ผมใช้ตอนนี้คือเขียนคำขอมาก่อนอยากได้อะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เขียนให้สองคนถามว่าทำไมผมถึงต้องจับมาอัปเดตเพราะในพวกรุ่นแรกๆที่เป็นลูกค้าผมอ่ะ มันก็จะใช้ระบบแรกนึกออกปะระบบที่วางแต่เบอร์ผมมั่นใจในตัวเองมากแต่ก่อนผมวางแต่เบอร์ แล้วผมก็เปลี่ยนเบอร์ให้ใช่ไหมสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นพอมันมีอัปเดตอ่ะผมก็จะอัพให้ลูกค้าผม ใครที่ติดตามเป็นลูกค้าผมอยู่ผมก็จะแก้ให้เปลี่ยนให้ตลอดครับ โดยที่ไม่ได้คิดเงินเพิ่มนึกออกไหม ทีนี้ ของเขาอ่ะมันก็ยังติดอยู่ว่าอ่ะยังมีปัญหาอะไรวันนั้นมาเสี่ยงทายถามแล้วก็แก้ไป เขาก็จะได้รู้คำตอบของเขาเองว่าเฮ้ยเบอร์ที่ได้ไปใหม่ มันทำให้ เป็นแบบสิ่งที่เขาขอมาเขียนมาก่อนเลยแล้วผมจะมีตัวเสี่ยงทายให้เหมือนที่วัดคุณไปเสี่ยงทายได้ทุกวัด อารมณ์เดียวกันเป๊ะ เออประมาณนั้นนะ คือเขียนคำขอมา เบอร์ที่หาให้ได้ตามคำขอไหมถ้าได้ก็เอาไปใช้ ถามว่ามีกี่เบอร์วันนั้นหามาสี่แสนกว่าเบอร์ นั่งหาแป๊บเดียวสี่แสนกว่าเบอร์ในสามเครือข่าย คือข่ายมันหาง่ายนึกออกป่ะมันกรองแป๊บเดียวมันก็รู้แล้วว่าจะต้องใช้อะไรมั่ง ทีนี้ก็เลือกมาเสร็จของเขาได้สองเบอร์สองเบอร์ก็คือมีแค่สองเบอร์ได้ตามคำนั้นเลย เพราะเบอร์อื่นมันก็จะมีโดนโกงมั่งมีโดนคดีมั่งโดนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เอาก็ตัดทิ้งหมด ก็จะอยู่แบบนั้นเขียนมาได้ตามคำขอแล้วเขาก็เสี่ยงทายได้หมดทุกข้อ เพื่อนอีกคนก็เหมือนกันมุมเดียวกัน ถือเจ็ดเบอร์ ผมบอกว่ามันใช้ไม่ได้ ผมก็เลยว่าอ่ะเป็นพวกรุ่นแรกเหมือนกันครับเพราะเป็นคนสนิทผมใช่ไหมพวกนี้ก็จะเชื่อยากหน่อยก็มาอัปเดตทีหลัง อารมณ์ประมาณนั้นแต่ผมอัปเดตให้อยู่แล้วเพราะยังไงก็ถือว่าเป็นลูกค้าไง เพื่อนส่วนเพื่อนแต่ถ้าเพื่อนในปัจจุบันเนี่ยสมมุติเพื่อนในปัจจุบันที่ ผมเจอในมัธยมประถมอะไรก็แล้วแต่ มันเลยจุด คำว่าฟรีมาแล้วเพราะผมรู้ว่าพวกที่อยู่ใกล้ตัวผมจะเชื่อผมยากที่สุดเพราะเขารู้ว่าแต่ก่อนผมเป็นคนยังไงฮะ เออประมาณนั้นแต่ว่าถามว่าผมช่วยไหม ช่วยไงถ้าเป็นลูกค้าเมื่อไหร่ก็คือช่วย แต่ถ้าเป็นเพื่อนเป็นอะไรไม่ได้ช่วยนะครับ ไม่เกี่ยวกันบางคนจะแบบเฮ้ย อ่าล่าสุดเมื่อวานมีคนบอกมาว่าเอ้ย เป็นเส้นเลือดในสมองแตกว่ะแม่งโดนนู่นนั่นนี่มาสองปี ผมก็ คือถ้าเขาจะโดนแปลว่าต้องมีเจ้ากรรมนายเวรตามมาก่อน เขาถึงโดนถามว่าเจ้ากรรมนายเวรอยู่ไหนอยู่ในตัวชื่อหรือตัวอะไรพวกนั้นแหละ แล้วประกบกับดวงที่จะต้องโดน แต่ถ้าชื่อหรืออะไรมันไม่ติดขัดเบอร์มันไม่ติดขัดเขาก็ไม่โดนหรอก อย่างมากอาจจะแค่แบบเข้าโรงพยาบาลเฉยคงไม่ถึงขั้นเส้นเลือดในสมองหรืออาจจะกินยาป่วยหรืออาจจะไปโดนอย่างอื่น แต่มันคงต้องมีถ้าอาการหนักมันต้องมีเพราะในอดีตในอดีตโบราณ โบราณเลยย้อนไปสมัยที่ยังไม่มีรถ ยังก่อนกรุงเทพมหานครเงี้ย มันไม่มีบ้านเลขที่ใช่ไหม ถ้ามันไม่มีบ้านเลขที่แปลว่าอะไร ปัญหามันก็น้อยชื่อคนมันก็สั้นเดี๋ยวนี้ชื่อคนมันยาวไง ชื่อเพื่อนผมเนี่ย ภาษาอังกฤษแปดเก้า แปดเก้าหลักแปดเก้าตัวอักษรนะคิดว่าในนั้นถ้ามันมีศัตรูอยู่เยอะๆปัญหาคนคนนั้นมันก็จะเยอะ ทีนี้พอมันเยอะ ในจุดที่ดาวมันมาเรียงตัวกันระบุว่าคุณจะต้องป่วยถ้าศัตรูอยู่ในตัวเยอะ มันก็ต้องมีเหตุอะไรสักอย่างให้เกิดขึ้นไง ซึ่งมุมเนี้ยหมอดูจะทักได้ว่าเฮ้ยคุณต้องระวังเรื่องสุขภาพ แต่เขาจะไม่รู้ว่ามันจะหนักแค่ไหน เออ อารมณ์ประมาณนั้นนะ มันต้องไล่ดูครับ โอเคนะ ศาสตร์ผมใช้อะไรกี่เปอร์เซ็นต์ดูให้จบ ต่างกับศาสตร์อื่นยังไง คุณก็ดูไว้ ไม่เข้าใจคุณก็ไปย้อนดูคลิปอื่น นึกออกปะ รีวิวอยู่ใน Facebook ทั้งหมด ย้อนกลับไปตรงที่มันไม่มีคลิป แต่ก่อนผมมีรีวิวเยอะแยะ ตอนนี้ผมลงแม่งสี่แพลตฟอร์มลงมาให้หมดอะ ขี้เกียจทำคลิปครับช่วงนี้ ก็ทำแต่คลิปตอบคำถาม หรือบางทีเจอปัญหาก็เอามาให้ดูแค่นั้นเอง แต่ถ้าแก้ก็ทักส่วนตัวมีแค่นั้น เออ ไม่ได้ทำอะไรฟรี โอเคป่ะ ไม่มีหมอดูคนไหนทำอะไรฟรี เพราะว่าถึงจะทำฟรีใช่ไหม ปัญหาคือพอคุณไปทักแล้วมันโดน เจ้ากรรมนายเวรของคนคนนั้นแม่งมาเล่นงาน คุณก็ต้องเอาไปทำบุญทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อแก้กรรมตัดมันทิ้งออกไป ถ้าทำไม่เป็นชีวิตมันก็จะแย่ลง มันก็แล้วแต่คนนึกออกปะแต่ไม่มีใครทำฟรี ทำทำไมวะ นึกออกปะคุณทำงานคุณทำฟรีไหมอ่ะ ถูกไหม
แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่ง ถ้าใครอยากรู้ว่าศาสตร์ผมเน้นอะไรเป็นหลัก ศาสตร์ผมเน้นลัคนา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราศีมีแค่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวอักษรในมุมศาสตร์ของผม มันถูกพลิกแพลงมาจากโหราศาสตร์ ซึ่งโหราศาสตร์มันเป็นศาสตร์โบราณ มันก็ต้องมีการอัปเดตบ้าง ถ้าคุณยังไปงมอยู่ในกะลาที่เป็นโหราศาสตร์เดิมๆ มันไม่พัฒนา คุณก็จะติดแงกอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็ไปเชื่อหมอดู นึกออกปะ เพราะฉะนั้นผมไม่ใช่หมอดู ผมมีหน้าที่เห็นปุ๊บตรงไหนมันผิดก็แก้ครับ ใครอยากแก้ก็ทักหลังบ้าน สุดท้ายใครมีปัญหาอยากจะเช็คทักหลังบ้านครับ ทักหลังบ้านทำยังไง กดรูปโปรไฟล์ครับ กดที่ Message ครับ ส่งข้อความ แล้วก็คุณก็ทักมาหลังบ้าน ผมก็จะมีรายละเอียด ถ้าคุณต้องการเช็คส่วนตัวก็ทักมา ส่วนใครถ้าเช็คฟรี ส่วนใหญ่ช่วงนี้ไม่ได้เช็คฟรีแล้ว เพราะฉะนั้นคุณพลาดไปปีหนึ่งแล้ว ผมให้เวลาเช็คฟรีอยู่ประมาณปีแรกๆอ่ะ อันนี้ก็เข้าปีที่สามแล้ว เพราะฉะนั้นมีค่าครูหมดนะครับ ค่าครูเอาไปทำอะไร ทำบุญบ้าง แก้กรรมตัวเองที่ไปยุ่งกับกรรมพวกคุณมาบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็ทักส่วนตัว ถ้าเช็ค เช็คเจาะลึก เช็คอะไรบ้าง เช็คชื่อ เลขบ้าน เบอร์โทร ทุกอย่างที่มีตัวเลขตัวหนังสือเกี่ยวข้อง จะเช็คเพื่อนคุณก็ได้ คนไหนแม่งยอมเป็นคนที่หักหลังคุณ คนไหนมีปัญหาทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเงินตลอด คนไหนมีสิทธิ์ทำให้เขาเรียกนะ ได้ไม่ได้เงินคืน พวกเนี้ยเช็คได้หมดเลยหลังบ้าน มันเห็นตั้งแต่ชื่อจากมุมคุณสะท้อนไปชื่อพวกคนที่เข้ามาแล้วว่าพวกนี้มาโกงพยายามโกงคุณไหม หรืออะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นการเช็คหลังบ้านมีประโยชน์แบบนั้นทำให้คุณสามารถระวังได้ว่าคุณต้องระวังอะไร อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด repost ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ